เป็นลูกค้าใหม่ได้รับของแล้วสวยมากเทียบกับของจริงเหมือนมากชอบมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะจ๊ะที่สั่งซื้อแล้วกลับมาช่วยรีวิวนะครับ งานของ ST.JEWELRY เป็นงานที่หุ้มผิวด้านนอกด้วยทองคำแท้ต้นทุนสูงนะจ๊ะ ถ้าใครไถฟีดหาร้านที่ขายทองปลอมถูกที่สุดอยู่ระวังโดนงานชุบสีใส่แล้วโป๊ะใส่แล้วหน้าแตก และใครอยากได้ feel ที่เหมือนทองคำแท้จนแยกไม่ออกแบบนี้ เอาจริงๆ บางคนซื้อไปแล้วใส่ไปบอกเพื่อนว่านี่ฉันใส่ทองปลอมอยู่นะ เพื่อนยังไม่เชื่อเลย เพราะว่ามันเหมือนมากแกแกอย่ามาอำเหมือนซะขนาดนี้จะปลอมได้ยังไง ใครอยากได้ feel แบบนี้กดที่ตะกร้าตรงนี้ได้เลยจากสร้อยคอสร้อยข้อมือแหวนจี้ต่างหูมีให้เลือกเยอะแยะมากมาย น้ำหนักเริ่มต้นที่ สอง สลึง หรือถ้าไม่มีตะกร้าตรงนี้แตะที่รูปโปรไฟล์หน้าโปรไฟล์มีรูปตะกร้าอยู่ให้กดสั่งซื้อนะจ๊ะหรือไปดูรีวิวที่หน้าโปรไฟล์ก็ได้มีเยอะแยะมากมายเลยว่าลูกค้าที่เขาสั่งซื้อแล้วเป็นยังไง ชอบสินค้าไหมเหมือนทองแท้จริงๆไหมนะจ๊ะและใครกดสั่งซื้อผ่านคลิปนี้ตอนนี้จำไว้เลยรีบกดด้วย เพราะผมจะให้โปรโมชั่นพิเศษ flash sale ส่วนลดมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์มีคูปองลดเพิ่มให้ด้วยในคำสั่งซื้อ และมีตะขอใส่กล่องให้ด้วยอีก สอง ตัวถ้าสั่งซื้อสร้อยคอหรือสร้อยข้อมือนะ ไม่อยากหน้าแตกเลือก ST.JEWELRY นะครับ